เปิด Facebook สีดำถนอมสายตาทำได้ทั้ง Android และ iPhone ทำได้ง่ายๆ ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดโหมดมืด โหมดสีเข้ม เพื่อถนอมสายตาบนแอป Facebook ในที่นี้หนึ่งจะพาทุกท่านมาดูวิธีการเปิดทั้ง Android และ iPhone กันในช่วงแรกจะดูของ Android ก่อนนะครับ ช่วงหลังจะเป็นของ iPhone ว่าเปิดยังไง แล้วก็วิธีแก้สำหรับใครที่ไม่มีโหมดสีเข้มแบบนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่ Facebook แล้วไปที่ขีดสามขีดมุมขวาบน เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เราจะเห็นเป็นรูปดวงจันทร์อยู่เห็นไหมครับ เขียนว่าโหมดสีเข้ม ตามนี้นะครับ กดไปที่โหมดสีเข้ม เลือกเปิด กดย้อนกลับไป Facebook ของเราก็จะเป็นสีดำแล้วนะครับ เป็นการถนอมสายตานะครับ แต่ทีนี้สำหรับใครที่เข้ามาในนี้แล้ว ไม่มีดวงจันทร์แบบนี้นะครับ แสดงว่าเครื่องของเรายังไม่ได้ทำการอัปเดต Facebook ให้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดก่อนนะครับ วิธีให้ทำดังต่อไปนี้ครับ กดออกไปก่อนนะครับ ให้เราไปที่ Play Store แล้วพิมพ์ในช่องหาตามนี้ครับ Facebook เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมมาสังเกตตรงนี้ครับ สีเขียวๆปุ่มตัวนี้ครับ ถ้าของใครมีคำว่าอัปเดตอยู่ให้กดอัปเดตตรงนี้ได้เลยครับ แต่ถ้าของใครยังไม่มีอัปเดต มีคำว่าเปิดแบบนี้ แสดงว่าอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้ว ถ้าเกิดว่าใครอัปเดตไปแล้ว มันยังไม่มีไอตัวฟังก์ชันเปิดโหมดสีเข้มตัวนี้นะครับใน Facebook แสดงว่าเราต้องรออย่างเดียวเท่านั้นครับ ก็คือรอให้ทาง Facebook เขาปรับปรุงระบบหรืออัปเดตให้เราเอง เท่านั้นครับ เราไม่สามารถที่จะทำอะไรนอกเหนือจากนี้ได้นะครับ แต่ถ้าใครรอไม่ไหวนะครับ อยากจะใช้โหมดมืดแบบนี้เร็วๆนะครับ วิธีแก้ให้ไปดาวน์โหลดแอป Facebook Lite นะครับ ลงมาติดตั้ง เขาจะมีโหมดตัวนี้ให้อยู่นะครับ ซึ่งวิธีการนั้นเดี๋ยวหนึ่งใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ หรือจะไปกดที่ลิงก์ตัว i ตอนนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวหนึ่งใส่แนบลิงก์ไว้ให้นะครับ เรามาดูบนเครื่อง iPhone กันบ้างครับ iPhone นะครับ ตอนนี้ก็มีเปิดโหมดมืดมาให้เราแล้วนะครับ วิธีให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ไปที่แอป Facebook หลังจากนั้นไปที่ขีดสามขีดมุมขวาล่างครับ เลื่อนขึ้นไป ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เราจะเห็นเป็นรูปพระจันทร์อยู่เห็นไหมครับ โหมดสีเข้ม ไปที่โหมดสีเข้ม ในส่วนของ iPhone นะครับ จะมีตัวให้เลือกอยู่ สาม แบบนะครับ แบบแรกเปิดนะครับ ก็คือกดปุ๊บก็เป็นสีดำเลยนะครับ แบบที่สอง ก็คือปิดให้เป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับ แบบที่สาม ปรับเปลี่ยนตามโหมดของตัวเครื่องเป็นหลัก อย่างเช่นเราเปิด iPhone เป็นโหมดมืดไว้ ตัวแอป Facebook ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนตามเป็นสีมืดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะมีข้อแตกต่างจากทางฝั่ง Android นะครับ เขาสามารถตั้งค่าแบบนี้ได้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีโหมดสีเข้มแบบนี้นะครับ ในฟังก์ชันเมนูนี้ ให้ท่านผู้ชมมาแก้ด้วยวิธีดังต่อไปนี้ครับ ไปที่ App Store แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ครับ Facebook ให้ท่านผู้ชมมาสังเกตตรงนี้ครับ ข้างๆกับ Facebook อะครับ มันจะมีคำว่าเปิดอยู่นะครับของหนึ่งตอนนี้ ถ้าของใครเขียนว่าอัปเดตอยู่ให้กดอัปเดตตอนนี้ได้เลยครับ แต่ถ้าของใครมีคำว่าเปิดแบบนี้ แล้วยังไม่มีโหมดมืด แบบนี้ใน Facebook นะครับ แสดงว่าเราต้องรออย่างเดียวครับ รอให้ทางระบบ Facebook เขาทำการอัปเดตระบบในส่วนของ Facebook ของเราให้อีกทีหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เราพร้อมและเราอัปเดตที่ตัวเครื่องเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ต้องการจะเปิดโหมดสีเข้ม โหมดมืดในแอป Facebook นะครับทำได้ทั้งในเครื่อง Android แล้วก็เครื่อง iPhone เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ทำตามที่หนึ่งแนะนำไปแล้วยังเปิดไม่ได้ ก็ให้รอทาง Facebook เขาอัปเดตระบบให้เราอีกทีนึงนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ